ท่านผู้ชม
เฮาเนาะ เอ่อปกติยามนี้ก็ฝนพระอาจารย์เพิ่นเขียนมาเนาะเอ่อหอสมุดบัตรหลวงของเฮาเอ่อก็เป็นลายอ่าโมนมั่งสังฆราชแต่เก่าฟ้าไว้ให้ลูกหลานเอ่อได้
สบายดีท่านผู้ชมต่อด้วยคลิปต่อมาท่านผู้ชมเนาะต่อจากคลิปที่แล้วเลยน้องหมีกำลังพาท่านผู้ชมมาฟ้อนตอนนี้ก็จะกำลังเริ่มฟ้อนแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อก็คือยังอยู่ในหอหลักเมืองปากเซอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้น้องหมีก็ยังอยู่เมืองปากเซแขวงจำปาสักภาคใต้ของประเทศลาวเลยท่านผู้ชมเด้อนี่สาวๆเพิ่นกำลังกำลังซ้อมแล้วจากนั้นเพิ่นก็สิได้มีการฟ้อนของจริงนะท่านผู้ชมจะได้มีเพลงขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะแล้วน้องเมย์จะมาทายเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อตื่นเต้นขนาดนี่มีแต่คนงามๆเลย มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม แล้วก็จะมีแต่งโตสุดลาว สุดสาละวัน สุดภูไทย สุดอ่าลาวเทิง สุดชนเผ่าต่างๆนะท่านผู้ชม คลิปแล้วน้องเมย์ได้ท้ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วเนาะ ในคลิปนี้พัดกาเนี่ยกำลังซ้อม น้องเมย์ก็อยู่ตั้งแต่แต่วินพุ่นแหละจนอยู่จนมืดเลยเนาะ เพื่อเก็บภาพบรรยากาศต่างๆให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน ตอนนี้เพิ่นกำลังซ้อมแบบบ่มีเพลงเทื่อกำลังนับหนึ่ง สอง สามไปอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะจากน้อยจะได้มีเพลงขึ้นคึกคืนขนาดเลยแหละท่านผู้ชม มาเด้อไปเบิ่งตอนนี้ฮิปมาเบิ่งมารับชมท่านผู้ชมมาเด้อนี่มื้อนี้ฟ้าก็เป็นใจแบบว่าบ่มีฝน นี่ปกติแลงมาจั่งซี้จะมีฝนเด้อนี่เพิ่นกำลังเริ่มฟ้อนอยู่ที่ตัวเอง โอ้สาวๆนี่ท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปที่ผ่านมาแล้วบ่น้องเมย์ได้สอบถามแต่ละคนแล้วเนาะว่าแต่ละคนชื่อว่าจั่งใดแล้วก็เป็นสาวโสดเป็นส่วนใหญ่เลยท่านผู้ชมน้องเมย์ก็ได้ขอเฟซเพิ่นไปต่างๆ ลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วเด้อผู้ใดอยากไปติดตามเข้าไปจีบก็เข้าไปได้ท่านผู้ชมไปจีบผู้ใดจีบติดก็ถือว่าโชคดีนำเด้อท่านผู้ชมเด้ออันนี้ก็คือสาวลาวใต้นะท่านผู้ชมเนาะก็มีแต่คนโตน้อยๆหน้าน้อยๆจังซี้เลย หน้าตางามนะท่านผู้ชมเด้อนี่กำลังเริ่มฟ้อน แอบไปเรื่อยๆนี่คนก็จะมาถ่ายรูปถ่ายคลิปไล่เด้อท่านผู้ชมเด้อหอหลักเมืองปากเซนี่ก็ถือว่าอยู่กลางเมืองเลยท่านผู้ชมอยู่ในปากเซที่ว่าเป็นตัวเมืองเลยแหละ ที่ว่าไผๆก็ต้องรู้จักเนาะนี่ก็คือพิธีการเปิดหอหลักเมืองแบบอย่างเป็นทางการ อยู่ข้างกลางจั่งซี้เลย ผู้ใดมา ผู้ใดมาผู้ใดก็รู้ท่านผู้ชมมาถ่ายรูปมารับชมมากราบมาไหว้หยังก็ได้หมดแหละท่านผู้ชม นี่ แบบซ้อมแบบ ນີ້ ໂອ້ ສວຍງາມຂະໜາດ ອັນນີ້ກໍຄືຊຸດສາລະວັນເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ກໍຄືກໍຈະຈະເອົາຊຸດຫຍັງຕ່າງໆນີ້ອອກມາໂຊໃນມື້ນີ້ກໍຄືສຳລັບພາກໃຕ້ເລີຍທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ຟ້ອນຝີໄມ້ລາຍມືອ່ອນ ງາມ ເປັນລະບຽບດີເດີ້ ນີ້ ຕອນນີ້ກຳລັງຊ້ອມແບບໃສ່ສະມາທິໂດຍການຍັງບໍ່ມີເພງເນາະ ຈັກໜ່ອຍແຫຼະຈະມີເພງຂຶ້ນ ຂັບລຳຕ່າງໆ ມ່ວນ ອືມ ນີ້ຈະມີທ່າຍົກເດ້ ຍົກ ນີ້ຈະມີທ່າຍົກເດີທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ຈັກໜ່ອຍເດີ ຍົກ ນີ້ ນ້ອງເມກັບປານກອງເຊຍທີ່ດີເນາະ ນີ້ ນີ້ພະยักเห็นที่ว่าครูครูที่ว่าสอนฟ้อนในມື້ນີ້ກໍຄືນ້ອງເມໄດ້ຖ່າຍລົງຄລິບແລ້ວລະເດີ້ ເພິ່ນກໍເປັນຜູ້ຄຸມການຟ້ອນທັງໝົດເລີຍ ມີສີ່ບົດເພງເດີ້ມື້ນີ້ເດີ້ ສີ່ບົດເພງ ສີ່ບົດລຳຕ່າງໆ ເອະ ຈະພາມາເບິ່ງດ້ານນີ້ເນາະ ນີ້ ເພິ່ນກໍຈະນັບຢູ່ພຸ້ນ ອັນນີ້ກໍຊົນເຜົ່າລາວເທິງຫຼືວ່າຊົນເຜົ່າກະມຸ ແລ້ວກໍຈະມີກະຫຼ່ຽງເດ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ກໍຫຼາຍຊົນເຜົ່າເລີຍແຫຼະທີ່ວ່ານ້ອງເມຖາມມັນຄລິບກ່ອນໜ້າເນາະ ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍຈະມີຟ້າເຫຼື້ອມຟ້າຄຶ້ມມາເລີຍເດີ້ ຈະເຫັນແສງຟ້າ ແລ້ວກໍຈະໄດ້ຍິນຟ້າຮ້ອງໜ້ອຍໜຶ່ງ ອັນນີ້ກໍຄືຊຸດລາວທ່ານຜູ້ຊົມ ຈະມີຊຸດລາວ ຈະມີຄູ່ຍິງຄູ່ຊາຍ ຄູ່ຍິງຄູ່ຊາຍເດີ້ ແຕ່ລະຊົນເຜົ່າ ຖ່າຍຮູບໃຫ້ມີແຮງກ່ອນຂຶ້ນຟ້ອນແທ້ໆເນາະ ເຈົ້າนายเขาก็จะเริ่มฟ้อนแล้วท่านผู้ชมตอนนี้กำลังซ้อมปรึกษาหารือกันอยู่เนาะ คนก็จะเข้ามาถ่ายรูปหลาย อย่างเช่นมาถ่ายกับสาวๆมาถ่ายกับวัดมาถ่ายกับหอหลักเมืองต่างๆ นี่ แล้วก็จะมีบริการถ่ายรูปแด่เนาะอ้ายเนาะ เอ้ผู้ใดอยากได้รูปงามๆเพิ่นก็เอากล้องถ่ายให้แล้วก็ล้างให้กับที่เลย ให้มักรูปใหญ่ๆเพิ่นก็เฮ็ดให้ได้ท่านผู้ชม เด้มานี่บ่อยากใช้กล้องตัวเองก็ใช้กล้องอ้ายเพิ่นได้ใช้บริการได้ก็ถือว่ามาบ่อนเดียวนี้จบเลยท่านผู้ชม ตอนนี้น้องเมย์ก็เหือแตกท่านผู้ชมเนาะกายย่างตั้งแต่แลงพุ่นแหละ
นักแสดงจาก
ม่วนคึกคืนดีท่านผู้ชมขนาดว่าก็จะยังบ่ได้ฟ้อนเท่าใดตอนนี้กำลังนั่งพักนั่งท่าแล้วท่านผู้ชมเนาะ จะกับประกาศอย่างต่างๆ แล้วก็จังนั้นก็เตรียมฟ้อนแหละ น้องน้องเมย์ก็จะได้ถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งแหละเล่นกับพันกันแล้ว ได้ท่านผู้ชมเบิ่ง บทฟ้อนเพิ่นสี่บทเพลงจะมีหยังแด่มาเบิ่งการฟ้อนของสาวลาวใต้ท่านผู้ชม
เป็นลำซับลำสุนดร
น้องเมย์ก็เป็นคนเหนือแหละที่ว่ามาอยู่ในในวงคนใต้ตอนนี้ท่านผู้ชม
ผิดพลาดประการใดก็ขอบันดาทาน ขอเชิญ
นี่พระเจ้ากะโอ้ มาเบิ่งลูกว่าเอ้ยโอ้ลูกสาวคนมาฟ้อนท่านผู้ชมมาให้กำลังใจลูกมาถ่ายรูป เอ๊ะเพลงเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องเมย์ถ่ายเบิ่งเด้อ มาแล้ว โอ้ท่านผู้ชม น้องเมย์บ่ฮู้ว่าจะถ่ายท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายส่ำใดเด้อเพราะว่ามันมีเพลงเนาะคือท่านผู้ชมฮู้แหละมันมีเพลงมันจะติดหั้นนะ จังไดก็ว่าลง คลิปบ่ได้ยังไงนะ จะถ่ายเป็นระยะให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ
นครปากเซเฮา รายการแสดงฟ้อนลำสีพันดอน เป็นจังหวะของพื้นเมืองลาวภาคใต้
โอ้สวยงามสวยงามงามไล่งามไล่
บ่ได้อีกแล้วเนาะต่อไป
อันนี้สาละวันเด้อท่านผู้ชมเด้อ สาวสาละวันเด้อ
โดยเฉพาะก็แม่นน้องนักเรียนมาจากโรงเรียนต่างๆ เพื่อกำลังตอนวันเฉลิมฉลอง ຊົມເຊີຍການເປີດຫໍຫຼັກເມືອງນະຄອນປາກເຊ ແລະການຊົມເຊີຍນະຄອນປາກເຊຄົບຮອບ สี่ ปี ພ້ອມດ້ວຍການຟ້ອນຖວາຍ ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າຫອມດີເນາະ ຫອມແດນດິນຖິ່ນລາວເມືອງຈຳປາ ເພິ່ນວ່າເນາະ ຫອມສະຫງ່າສວຍງາມປະເພນີ ທີ່ນຳພາສ້າງພັດທະນາ ເພິ່ນວ່າເນາະ ເອີ ທັງສົມທັງງາມ ທັງອົບທັງຫອມ ຫອມບໍ່ເຫີຍ.
ງາມແທ້ເດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ
ແກ່ຫໍຫຼັກເມືອງຂອງພວກເຮົາເນາະ. ຕໍ່ໄປເປັນອະໄລ ຈັງຫວະລຳຕັງຫວາຍ.
ຈັງຫວະລຳຕັງຫວາຍ. ລຳຕັງຫວາຍກໍຈະເປັນແບບຍວກຍວກນະທ່ານຜູ້ຊົມ ນີ້ ຍວກຍວກ ຍວກຍວກ ໂອ້ ຕອນນີ້ຟ້າກໍເຫຼື້ອມເດີ້.
ทายข่อยคือแน่สิทายกับเอมี่
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ເອົາເຂົ້າໄດ້ຫູນໄດ້ເດີ້
ໂດຍ ໂອ້ ເຈີ F C ຕົວນີ້ <laughs> ໄດ້ນີ້ ຊື່ວ່າຈັ່ງໃດ
กิ๊ก
ຊື່ກິກ ໂອ
ติดตามเอ่ย้มาหลายคลิปแล้ว
ໂອ້ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້ ໂອ້ຍ ເພິ່ນ ຕິດຕາມນ້ອງ ເມ ໂດຍ ປາກມ່ວນຫຼາຍຊັ້ນ ບາຍບາຍ ຂອບໃຈຫຼາຍ ໂອ້ຍ ເພິ່ນຕິດຕາມນ້ອງເມ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ້ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າຕ່ຳ ເອີ ຂໍໂທດ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າລຳຕັ້ງຫວາຍເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ລຳຕັ້ງຫວາຍ ບ້ານນ້ອງເມກໍຮິດຄືກັນເນາະ ແບບວ່າເພງລຳຕັ້ງຫວາຍຈະເປັນເພງທີ່ວ່າດັງ ຄົນນິຍົມໃນການຟ້ອນການລຳເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມເດີ້ ງາມຫຼ
ເວົ້າມ່ວນ ຫຼາຍ
ຕໍ່ໄປເປັ ນຈັງຫວະລຳສາລະວັນເນາະ
າຍ ໂອ້ ໂອ້ ເພິ່ນມັກທ່ານຜູ້ຊົມ ເພິ່ນມາຟ້ອນ ໂອ້
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
ดีใจ เดี๋ยวท่านผู้ชมสุดสีฟ้าจะเป็นสุดภูไทยเด้อ ท่านผู้ชมอยากรู้ว่ามีอ่าส่วนเผาได้เด้แม่นคลิปคลิปก่อนหน้านี้เด้อน้องเมย์ได้ถ่ายลงแล้วเด้อ เอาวันนี้เกี่ยวนะท่านผู้ชม เออเออ <laughs> เอาเตียลงเตียลง นี่ สารวันลุกขึ้น เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงดังนะท่านผู้ชมเด้อนี่ เพลงสารวันเตียลงสารวันลุกขึ้นนะท่านผู้ชม คนหลายขนาดเนาะ เกือบเข้าร้อยคนท่านผู้ชมฮอดร้อยบ่จักนี่แถวละสิบปลายคน โอ้ค่าเขียว โอ้ เพลงมีความหมายขนาดเด้อ อันนี้เอิ้นว่าค่าเขียว <laughs> นี่ ໂອ້ ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າໃບຫູເດີ້
ฮัลโหล นะคือว่าเป็นการ อ่า ส้มเนาะเป็นการเบิ่งการส้ม เอ่อการฟ้อนจังหวะลำจังหวะสาละวัน เพิ่นว่ามีทั้งเตี้ยลงและลงขึ้นเพิ่นว่า เอ่อนอกนั้นก็ว่าบายหูอีกเนาะโอ้ย รอบแม่ใหญ่กงเนาะ บัดที่นาว่าบายแก้มนี่เด้อว่าสันบายแก้มสาละวันบายแก้มวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเนาะ เอาบันทึกภาพไว้เด้อเป็นที่ระลึกไว้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ให้แก่ ศาสตร์และภาษาก็คือแขวงจำปาสักนครปากเซ ภาคภูมิใจ เศร้าหนุ่มยิงหนุ่มนักเรียนนักศึกษา ได้มากคำนับคำสอนภาคภูมิใจในการ นักเรียนนัก ขอบอกขอบใจบุญคุณ เทวบุตรเทวดา สองมือมานี่โอ้ยเป็นอกเป็นใจเด้อบุญคำนำสู้พระเดชพระคุณของพระ
ยิ้มหวานขนาดท่านผู้ชม
ของพระอาจารย์ใหญ่เฮาเนาะ ปกติยามนี้ก็ฝนอีก
ท่าฟ้อนนี่จะเป็นแบบออนซอนขนาดเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นการฟ้อนแบบช้าๆค่อยๆเนาะ นี่ ฟ้อนงามหลายเด้อ เป็นกำลังใจให้หมดทุกคนเลย นี่ฟ้อนแบบยาวๆไปเลยท่านผู้ชม ตอนนี้ก็โชคดีที่ว่าลมก็พัดมาเนาะ เย็นสบาย เออ
นะ กะติดตามส้มติดตามฟังเนาะ หลังจาก สารวัตรจบแล้วก็แม่นตั้งไว้บัดนี้ นะ ลำลาวสารวัตรลำตั้งไว้ว่าสันเนาะ เออ ที่แสนงาม ธรรมชาติสดใสแหล่งท่องเที่ยวนั้นงามแท้ น้ำตกตาดผืนแผ่นใต้คอนพะเพ็งโลกลือซา วัดวัดผู้จำปาสักมรดกโลก
ที่ผู้ชมเห็นเป็นตึกจังซี่นี่
ปวงชนลาวผู้แห่งชาติ
บ่แม่นว่าเป็นห้างเป็นหยังบ่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อเป็นเฮือนของคนเลย เป็นเฮือนของแต่ละคนแล้วเฮือนเจ้าก็เจ้าจะเฮ็ดแบบติดๆๆกันจังซี่เลยเด้อ
เป็นเอกลักษณ์เนาะ นอกจากนั้น ก็ยังมีปราสาทวัดโพ เมืองจำปาสักเป็นมรดกโลก ซึ่งชาวลาวใต้เฮา ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวบ่อนอาบอ่างเอกอ่าง พระอาจารย์เพิ่นเขียนมาเนาะ หอสมุดวัดหลวงของเฮา ก็เป็นลาย มูลมั่งสังฆราชแต่เก่า ป้าไว้ให้ลูกหลาน ได้ มีทั้งเก่าและใหม่ตลอด
โอ้งามหลายท่านผู้ชมแบบครัวแบบอ่อนสอนขนาดเด้อ
อาเจริญพรแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งเนาะ สำหรับพี่น้องลูกหลานก็ดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ก็ดี พอทำตอนแรงหลังจาก ฟ้อนมวนจุดมกจุดใจแล้วอย่าลืมอย่าละอย่าปาโอกาส มาเชียร์หมอลำไก่เด้อ ทางคณะกรรมการเฮา จะได้เอาหมอลำไก่ หลาย สถาบันเพิ่นว่าเนาะ มาร่วมจิตร่วมใจ เอาจังเนาะเออหลายหลากหลายสีหลายทำนองว่าสั่น เออมาแรงแจงข่าวอีกเด้อลูกหลานบ้านเมืองพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา ดอกมาเซียหมอลำไต่สีพันดอนดอกฟ้าเพชรพลทองว่าสั่น
<laughs>
เออเอาขอบอกขอบใจ
สบายดีโอ้เจอเอฟ ซี สบายดี
นักเรียนนักศึกษา
<laughs> ขอบใจหลายเด้อ
ได้สละเวลาอันมีค่า
โดย
เนาะได้สละเวลามาห่วมมาฝึกมาแอบเพื่อคำนับผับต้อน
โดย เด้ ก็เจ้ากับ แล้วแล้วท่านผู้ชมนี่
ในวันเฉลิมฉลองสมโภช
หลายขนาดเด้
หอหลักเมือง
อ นี่
นครปากเซที่จะจัดขึ้นเนาะ
แถวละสิบกว่าคนก็ถือว่าหลายเติมเป็นร้อยกว่าคนพุ่นแหละท่านผู้ชม
แล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกเด้อทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา พ่อค้าชาวขายเฮาอย่าลืมอย่าละอย่าป้าโอกาสมืออื่นเข้า
โอ้เสร็จพิธีแล้วก็ หายตัวกิ๊บเลย
เนาะก็มีการถวายสังฆทานจะได้ทำพิธี
โยอยู่อยู่ลาวบ่
อภิเษก
คนลาวนี่บ่
หดสง
อ๋อ
หดสงประธานอปสแขวงจำปาสัก
ฮะ
เนาะในมืออื่น
โดยได้ข่าวว่ามาแต่ต่างประเทศพุ่นบ่
อาขอบอกขอบใจขอบคุณขอบคุณนำคณะนำพร้อมด้วยนักเรียนนักศึกษา
อ๋อ
ออสเตรเลียยัง
ที่สละเวลามาทำรายการออกอากาศฟ้อนให้แก่ญาติโยม
โอ้ คนรู้หมดเลยเนาะ
ไว้อ้ายเขา
หลายผู้หลายคนได้เบิ่งเนาะ หวังว่าจะได้เห็นตอนแสดงแท้ๆเนาะว่าสั่น
เพิ่นได้อยู่มี
แสดงมืออื่นนี่แท้ๆเนาะ
โอ้ น้องนาวว่าเพิ่นอยู่แคนาดาบ่บ่ โอ้
ไปมาเที่ยวเนาะ
อ่าเบิดจบเนาะรายการฟ้อนรายการมวน
อยู่ต่างประเทศพุ่นเด้อ โดย
เอ่อแม่
เจอ เอฟ ซี อยู่แคนาดาท่านผู้ชมดีใจหลายเด้
เออเอาแม่ใหญ่พ่อใหญ่ญาติมานำหลังบ่ทันมาฮอดจอดถึง
อมีคนติดตามเนาะ น้องเมกาเฮือแตกเฮือแตนท่านผู้ชมยางเบิดมือ
กำลังมาฮอดก็จะเริ่มจะละอย่าเป่า
นอจักเทือกำลังมาฮอดเนาะ
โอเคนะท่านผู้ชมเนาะ นี่
เอ่อโดยเฉพาะกะแม่นหลายเมือง
เขาก็ได้มาเจอสาวตาดำสาวเหล่าใต้แล้วก็
กำลังมาฮอดจอดถึงหลายบ้านกำลังมาฮอด
น้องเมย์ Channel Channel แล้วก็เจอเอฟ
หรือว่ามาฮอดแล้วผู้บ่ทันมาฮอดฮอดซ่าดีกว่าบ่มาเนาะ
ซีมาจากแคนาดาท่านผู้ชมเพิ่นมาเที่ยว จะได้คนเลยนะมานี่เนาะ
อาเจริญพรมาทางโฆษกคณะใดเด้อ
คนบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อทุกคนเด้อน้องล่าบ๊ายบายมวนไล่เด้อมานี่เด้อ
พอออก พอออก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อท่านผู้ชมเด้อมาคลิปนี้
ตีเลงเมื่อละบ่เนาะ
ถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อตอนนี้เราไม่ก็ได้เบาแห้งแล้วบ่มีเพลงเด้อ
พอออกตีเลงเมื่อละบ่เนาะมาหาโฆษกเด้อ เออเพิ่นหัว